ขออภัยด้วยนะครับคลิปมันตัดนะครับ ขออภัยด้วยครับคลิปมันตัด ตอนนี้ก็ทดลองแล้วก็ ปรากฏว่า สวิตช์ก็ กดได้ปกติ ทุกอย่างนะครับทุกเบอร์ทุก speed เบอร์ 2ก็กดได้แล้วนะครับ จากไอคลิปแรกคลิปเมื่อกี้ไปนะครับคลิปเมื่อกี้มันตัดนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับ มันก็คือ คลิปแรก ตอนนี้ก่อนจะซ่อมก่อนจะเปลี่ยนสวิตช์ก็คือสวิตช์เดิมเนี่ยครับ สวิตช์เดิมเนี่ยครับมัน ก็คือ มันแข็ง ใช้งานมานานนะครับผมพยายามแก้ไปแล้วแต่มันก็ไม่หาย เปลี่ยนใหม่ก็เปลี่ยนเถอะครับเพราะว่า ปลอดภัยกว่า ไม่เปลี่ยนอ่ะมันก็แบบไม่คุ้มนะครับเพราะว่าเมื่อกี้เบอร์ 3มันเปิดบางครั้งมันก็กดติดบ้าง ติดบ้างไม่ติดบ้างบางทีก็มีไฟแลบขึ้นมานะครับอันตรายมากถึงเสียชีวิตได้เลย ก็เบอร์ 2นะครับอันนี้เบอร์ 2หมุนนะครับเบอร์ 3เมื่อกี้เดิมมันต้องกด ตรงนี้ อันนี้ก็หมุนปกตินะครับ งั้น ปิดนะครับ แล้วก็ปิด แล้วก็ดึงปลั๊กออก แล้วก็เดี๋ยว ทำการนอน ตั้งกล้องดีๆก่อนเดี๋ยวจับพัดลมนอน จับพัดลมนอนแล้วก็ ใส่ ไฟตัวนี้เข้าให้เรียบร้อย แล้วก็ เอา ฝา มาปิดฐาน ก็อาจจะเคลื่อนนิดนึง เดี๋ยว ไขน็อตเข้าครับทั้ง4ตัว เดี๋ยวขอหยุดคลิปก่อนนะครับ แล้วมาใหม่มาต่อแล้วครับหลังจากผมไปชาร์จแบตมาครับ ตั้งกล้องดีๆก่อน ขาตั้งกล้องมันหลุดครับขออภัยนะครับขออภัย ขาตั้งกล้องมันหลุด มันทำคนเดียวครับไม่มีใครมาถือกล้องให้ครับ ขออภัยด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะทำการปรับปรุง ให้มันดีขึ้นนะครับ เพราะว่าคลิปนี้ก็ถือว่าเป็นคลิปแรกนะครับที่ผมสอนซ่อมพัดลมนะครับ สอนซ่อมพัดลมอาจจะมีอย่างอื่นมาซ่อมแล้วก็มีคลิปอื่นที่ไม่ใช่คลิปซ่อมเข้ามาด้วยนะครับเนื่องจาก ช่องผมหรือคลิปอื่นๆที่ผมลงไว้ก่อนหน้านี้มันเป็นความชอบส่วนบุคคล หรือความชอบส่วนตัวนี่แหละครับ ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ แต่ผมอาจจะแบบถ้าพัดลมมาซ่อมก็จะ ลงคลิปซ่อมพัดลมเลยครับเป็นงานหลักนะครับ เล่นเกมก็แบบจะมีบ้างนะครับ ดังนั้นใส่น็อตทั้งหมด4ตัวแล้วก็ ยกขึ้น ตั้งขึ้น ตั้งขึ้นนะครับแล้วก็เอา ฐานมาใส่ เดี๋ยวเอาฐานมาใส่ อันดับแรกถ้าจะใส่ฐานก็เอาสายไฟนี่เข้า เดี๋ยวปิดหัวแรง เอาสายไฟมาใส่แล้วก็ ใส่ไฟแล้วก็เอาฐานพัดลมเข้า กล้องก็ไม่ค่อยดีครับขาตั้งกล้องก็ไม่ค่อยดีเดี๋ยวหาขาตั้งกล้องมาใหม่ก่อน ยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวใส่ฐานแบบนี้ลงไปแล้วก็ทำการปึ๊ก กดลงเลย กดลงเลยครับ มาทดลองอีกที เสียบปลั๊กแล้วก็เปิดสวิตช์ 0นะครับ หมุนนะครับนี่เบอร์1หมุนนะครับ เบอร์หนึ่งก็หมุนนะครับ เบอร์สองนะครับ สองหมุนนะครับ เบอร์สาม อันนี้เบอร์สามนะครับ แบบไม่ต้องไปกดค้างนะครับ เพราะว่ามันใช้ได้แล้ว ปิดนะครับ เอ๊ะ ปิดครับ ถอดปลั๊ก ปิด ถอดปลั๊ก ปิดสวิตช์ แล้วก็เดี๋ยวประกอบ เราแบบจะมาทดลองแบบใส่ใบแล้วก็ ใส่ใบแล้วกันครับ ใส่ตะแกรง ใส่ตะแกรงครับ แล้วก็หมุนเข้า ตั้งเข็มนาฬิกาครับ หมุนขวาครับ แกนก็หมุนลื่นดี เดี๋ยวใส่ใบพัดเข้าไป ใส่ให้ลงล็อก ใส่ให้ตรงล็อก ใส่ให้แน่นนะครับ เดี๋ยวตั้งกล้องดีๆก่อน แล้วก็ใส่ตะแกรงหน้า ใส่ให้มันตรงล็อกนะครับ แน่นนะครับ แล้วก็ใส่ตัวกิ๊บล็อกตะแกรงเข้า แล้วก็มาทำการเทสนะครับ เรียบร้อยนะครับ อันนี้ เดี๋ยวปิดพัดลมตัวนึงก่อน เสียบปลั๊กเหมือนเดิม แล้วก็เปิดสวิตช์ เริ่มที่เบอร์หนึ่งอันดับแรกเลยครับ เริ่มที่เบอร์หนึ่งอันดับแรก วันนี้เรียบร้อยนะครับ เสร็จไปที่เรียบร้อย จบนะครับ สำหรับพัดลม Hatari 18 นิ้ว ตั้งโต๊ะสีฟ้ามาในอาการ เบอร์หนึ่งเบอร์สองทำงานปกติ แล้วก็เบอร์สามไม่ทำงานนะครับ ต้องกดสวิตช์แช่ไว้ถึงจะติดนะครับ ก็มีเสียอย่างเดียวก็คือ นี่ครับ ตัวสวิตช์มันช็อตนะครับ สวิตช์มันอ่ะเวลากดบางครั้งอ่ะกดเบอร์3หรือกดเบอร์อื่นๆนะครับบางทีก็มีไฟแลบขึ้นมาครับ ซึ่งแบบนี้อันตรายมาก ก็ได้ทำการเปลี่ยนไปนะครับ เปลี่ยนตัวเดียวก็คือจบนะครับ ปลอดภัยด้วยนะครับ อันนี้เบอร์1แล้วครับ เบอร์2 เบอร์2ครับ 2แล้วก็ เดี๋ยวคลิปซ่อมพัดลมก็จะแบ่งเป็น2 EP นะครับ เพราะว่าคลิปแรกตัดไปโดนตัดไป เนื่องจากแบตโทรศัพท์ผมหมดด้วยนะครับ มันใกล้จะหมดนะครับ แล้วก็เบอร์2นะครับ เบอร์2ก็แรงนะครับ แรงมากครับ 18 นิ้วนะครับ Hatari แรงมาก ใช้แคป 1.8 นะครับ แล้วก็เบอร์2แล้วก็เบอร์3 3นะครับ 3 3แรงมาก 3แรงที่สุด ปิดนะครับ จบนะครับ กับการซ่อมพัดลม Hatari นะครับ 18 นิ้ว สีฟ้าตั้งโต๊ะนะ มาด้วยอาการเบอร์1เบอร์2ทำงานปกติ เบอร์3ไม่หมุนนะครับ ต้องกดแช่ไว้ถึงจะหมุน ก็สวิตช์มันเสีย เกิดจากการสกปรกบวกกับสวิตช์มันมีรอยช็อต มันก็เลยมีไฟแลบขึ้นมา ก็ได้ทำการเปลี่ยนสวิตช์ไปนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปผมก็จะทำการปรับปรุงคลิปให้มันดีขึ้น อาจจะตั้งขากล้องแบบดีๆ ให้แบบนิ่งๆ ไม่ใช่มาแบบมาสั่นๆเหมือนคลิปนี้นะครับ ต้องขออภัยคนดูด้วยครับ เดี๋ยวผมขอลาคลิปแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ